สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคนคะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเฉลยแบบฝึกหัดกันนะคะ ก็คือ แบบฝึกหัดในหน้าที่ ห้าสิบหก ข้อที่หนึ่งนะคะ ในข้อที่หนึ่งเขาบอกให้คิดคำนาม ประเภทต่างๆที่ขึ้นต้นด้วย พยัญชนะต้นที่กำหนดอย่างละสามคำ แล้วให้เลือกหนึ่งคำมาแต่งประโยคค่ะ นักเรียนดูนะคะ สามัญนาม ค่อยหาคำที่เป็นสามัญนาม สามัญนามก็คือคำนามทั่วๆไปนะคะ เขากำหนดมาให้มอม้าก็คือคำว่าแมว ส่วนรอเรือนักเรียน ต้องหาเองนะคะ อย่างของครู ครูหาคำว่ารถ ครูใช้คำว่ารถนะคะ ปอปาของคุณครูคือคำว่า ป้าย แล้วเราก็เลือกสามคำมาแต่ง ประโยคนะคะ ครูเลือกคำว่าแมวมาแต่งประโยคค่ะ ก็คือ ฝ้ายเลี้ยงแมว คำที่นักเรียนนำมาแต่งก็ต้องขีดเส้นใต้นะคะ ครูเอาคำว่าแมวมาแต่งนะคะ ต่อไปวิสามัญนาม เขาให้หาคำที่เป็นวิสามัญนามก็คือคำนามเฉพาะชอช้าง คำว่าชลบุรี เห็นไหมคะ พอพานเป็นชื่อคน พรวดี ออ่างก็เป็นชื่อจังหวัด ก็คืออุทัยธานี ครูแต่งไว้ว่า พรวดี เรียนอยู่ชั้นป สี่ทับสาม ก็ขีดเส้นใต้คำว่าพรวดีเป็นชื่อเฉพาะ ต่อไปสมุหนามค่ะ ก็คือนามบอกหมวดหมู่ ขอไข่ครูใช้คำว่าโขลง ฝอฝาครูใช้คำว่าฝูง กอไก่ครูใช้คำว่ากองนะคะ ก็จะเอามาแต่งคือคำว่ากอง ก็จะแต่งประโยคได้ว่าแม่แบ่งส้มเป็นสามกอง เห็นไหมคะ ต่อไปสี่อาการนาม นามบอกอาการหรือความรู้สึก กอไก่ก็คือการพูด กอไก่อีก ตัวหนึ่งก็คือการอ่าน คอควายคำว่า ความดี ครูใช้คำว่าการอ่านมาแต่งประโยคนะคะ ก็คือการอ่านหนังสือจะทำให้เรามีความรู้มาก ต่อไปลักษณะนาม คำนามบอกลักษณะ ต่อเต่าคำว่าตัว ลอลิงคำว่าเล่ม ผอผึ้งคำว่าผล ครูแต่งประโยคได้ว่า น้องมีส้มโอห้าผล คือคำว่าผลมาแต่งนะคะ สำหรับอันนี้เป็นแนวคำตอบนะคะซึ่งนักเรียนสามารถตอบอย่างอื่นได้ค่ะ อันนี้เป็นแนวคำตอบเท่านั้น ต่อไปในข้อที่สองเขียนคำสรรพนาม และแต่งประโยคจากคำคำแรก ที่ครูเลือกมาคือคำว่าฉัน แต่งประโยคได้ว่าฉันอ่านการ์ตูน ข้อที่สองคำว่าเธอ แต่งประโยคได้ว่าเธอชื่ออะไร คำที่สามคำว่าใคร แต่งประโยคได้ว่าใครมาหาคุณแม่ คำที่สี่คำว่านี้ แมวตัวนี้ชื่อจิ๋วหลิว และคำที่ห้าคำว่าที่ แต่งประโยคได้ว่า น้อยใส่หมวกที่ประดิษฐ์เอง นี่ก็จะเป็นแนวคำตอบเหมือนกันค่ะ ต่อไปนะคะ ในหน้า ห้าสิบเจ็ด เขามีนิทานมาให้ค่ะ แล้วก็หาคำนามกับคำสรรพนาม คำนามจากนิทานนะคะก็จะมีคำว่าปลา ตัวหญ้า ชายป่า เสียง จิ้งหรีด น้ำค้าง อาหาร ส่วนคำสรรพนามในนิทานที่เขากำหนดมานะคะ ก็มีคำว่ามัน บ้าง เธอ อะไร อย่างนี้ และก็คำว่า ฉันนะคะ ต่อไปในข้อที่สี่ให้เขียนจำแนกคำกริยา และคำวิเศษที่ขีดเส้นใต้จากข้อความในช่องว่างให้ถูกต้อง คำแรกคำว่าแม่ยิ้ม อาจจะมีน้องตัวเตี้ย เย็นนี้ฝนอาจตกคุณครูครับ เขาเป็นทหารและม้าวิ่งเร็ว เพราะฉะนั้นคำกริยาก็จะมีคำว่ายิ้ม อาจ เป็นมีอยู่สามคำนะคะ ส่วนคำวิเศษก็จะมีสามคำเหมือนกันค่ะ ก็คือคำว่าเตี้ย ครับ เร็ว นักเรียนคนไหนที่ทำไม่ถูก นักเรียนแก้ด้วยปากกาแดงนะคะ นักเรียนคนไหนที่ไม่ได้ทำก็เขียนด้วยปากกาแดงค่ะ ต่อไปนะคะ การบ้านก็คือทำหน้าที่ ห้าสิบแปด และหน้า ห้าสิบเก้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ